หนุ่มชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย ได้ทำคลิปตอบคำถามที่เพื่อนชาวต่างชาติถามว่า การมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือน ในการเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองไทย โดยหนุ่มอังกฤษที่ชื่อว่าจอร์จเทรซี่ซึ่งอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตได้อัดคลิปลงในช่อง TikTok ตอบคำถามโดยมีเนื้อหาว่า คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือนในการใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายในประเทศไทย ผมถูกถามคำถามนี้บ่อยมากจำนวนเงินขั้นต่ำที่คุณใช้จ่ายในการที่อยู่ประเทศไทยคือเท่าไหร่ ทุกๆคนที่ถามผมต่างอยากจะมาอยู่เมืองไทย วิธีของผมก็คือ ถ้าคุณสามารถหาเงินขั้นต่ำได้ 1,500 ปอนด์ต่อเดือนทางออนไลน์ 1,500 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 64,000 บาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับหากไม่ได้มีภาระอะไรและเทียบกับมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปในบ้านเรา ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะไม่มาอยู่เมืองไทยเงินจำนวน 1,500 ปอนด์นี้คุณสามารถเช่าคอนโดดีๆอยู่ได้คุณสามารถกินอาหารดีๆร้านข้างทางและร้านอาหารยุโรปได้ คุณสามารถใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย และเมื่อคุณเริ่มเหลือเงินน้อยลงประมาณ 500-700 ปอนด์มันก็อาจจะเริ่มสนุกน้อยลง แต่อย่าเข้าใจผมผิดคุณยังอยู่ในประเทศไทยและคุณยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ คุณอาจจะย้ายไปอยู่โรงแรมหรือห้องพักที่ราคาถูกลงมาหน่อย และคุณก็จะได้กินอาหารดีๆข้างทางในทุกวันมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรตามความชอบของคุณได้เลย หลายคนมาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ ดังนั้น หากคุณอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศไทย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเริ่มสร้างรายได้ทางออนไลน์ 1,500 ปอนด์ต่อเดือน และคุณสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย คุณสามารถจะสร้างรายได้ได้ถึง 2,000 ปอนด์ 5,000 ปอนด์หรือ 10,000 ปอนด์ต่อเดือน แต่สิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำก็คือหารายได้ 1,500 ปอนด์ให้เข้ามาทุกเดือน ครับก็สรุปกันเลยว่า หากชาวต่างชาติต้องย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยของเราและใช้ชีวิตอย่างสบายๆก็ควรจะมีเงินใช้จ่ายต่อเดือนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 60,000 บาทไทยนั่นเองครับ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
So if you want to move out to Thailand, all you need to do is start making an income online. £1,500 a month, and you can go a long way in Thailand. Once you can get here, you can scale that. You can get to 2K months, 5K months, 10K months. All you got to do is get that initial £1,500 coming in every month. You can do that from one client. All it takes is one client.